สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมลุงทุ่งแห่งช่องทุ่งพุทราครับ วันนี้ก็พาพี่น้องขึ้นมาโคกอีก ก็จะมาดูทีมงาน วันนี้อาหนึ่ง หนึ่งฤดี หนึ่งฤทัย โอ้ เปลี่ยนฉายาไปเรื่อยเลย ว่ามีเพราะก็เปลี่ยนให้ใหม่เรื่อย ก็ว่าจิมาหว่านปุ๋ยนะครับ หลังจากปลูกมันไปได้ระยะหนึ่งแล้ว ประมาณสัก 20 วัน มันก็เริ่มงอกงามดี วันนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ย เป็นงานของเจ้าของครับ ไม่ได้รับจ้างใคร หลังจากรับจ้างเขามาหลายวันแล้ว วันนี้มาติดตามดูครับ ก็มาหว่านอยู่คนเดียวเลย โดยใช้เครื่องหว่าน ติดตามดูครับ นี่สภาพมัน 20 วันครับ แปลงเขียวครึ้ม หญ้าก็เขียวครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าอาหนึ่งจะจัดการยังไง ก็ไม่ได้จ้างใครละครับ ทำเองหมด เป็นปุ๋ยยูเรียครับ ที่จิมาใส่วันนี้ โดยใช้เครื่องพ่น คือหว่านข้างบนเลย หว่านเสร็จแล้วก็ยังจะตีดินทำรุ่น พอดีหญ้ามันก็งอกพอดี ก็จะต้องเอารถไถมาตีดินไถกลบ คือจะไม่ใช่ยากำจัดวัชพืชครับ พวกสารเคมีจะไม่ใช่ เพราะมันจะทำให้หน้าดินแข็ง เลยเชื้อจุลินทรีย์มันตาย ก็เลยจะใช้การไถกลบเลย ตีร่อง ก่อนไถกลบก็เลยมาหว่านปุ๋ยซะก่อน หว่านเสร็จแล้วก็ถ้าจังหวะดีๆ ถ้าฝนตกเลยมันจะดีมากครับ แต่ว่านี่ฝนไม่ตกไม่เป็นไร เราจะไถกลบอยู่แล้ว โดยใช้เครื่องหว่าน
เพราะดินมีความชื้นอยู่แล้ว
ดินมันมีความชื้นอยู่ตอนนี้ เห็นว่างั้น วัตถุประสงค์ที่ใส่ก็คือเร่งการเจริญเติบโต เร่งรากครับ มันจะแตกรากหลายๆ รากก็คือหัวในอนาคตนะ มันก็จะโป่งขึ้นมาเป็นหัว
ยิ่งรากเยอะ ยิ่งหัวเยอะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ต้นมันเร่งหนีหญ้า ในช่วงนี้ต้นมันยังน้อย ถ้าต้นมันโตช้าหญ้ามันก็จะขึ้นกลบนะ อันนี้ก็จะไถกลบหญ้าพร้อมกับเร่งต้น ตอนนี้ก็กำลังเติมปุ๋ยนะครับ บางคนก็ว่า โอ้ย ไปฉีดฮอร์โมน ไปหว่านปุ๋ย ทำงานมีเต็มวัน ทำงานแป๊บเดียวก็ได้แล้ว เงินมันหาง่าย จักจะเอาแพงไงสปาย เขาอยากต่อรองราคาครับ แต่ลองคิดถึงใจคนทำดูครับ เดินนี่ไกลนะครับ เดินไปเดินมา หนักก็หนัก เหนื่อยก็เหนื่อย โอ้ยหนอ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เห็นว่าไปฉีดปุ๋ย ฉีดยาบางทีก็ครึ่งวันเสร็จ ก็ลองมาฉีดเองดูครับ ใจก็อยากบอกเถ้าแก่ว่า โอ้ย ถ้ามันสบายขนาดนั้นมันฉีดเองซะ ไม่ต้องจ้างเขาดอก <laughs> คนฉีดก็อยากว่าอย่างนั้นแหละ แต่ก็ไม่กล้าว่า กลัวเขาไม่จ่ายตังค์ แต่จริงๆ แล้วเหนื่อยครับ หนัก ลุงทุ่งไปดูเขามาหลายรอบแล้ว เป็นลุงทุ่งเดินไม่ไหวหรอก เขาเดินเดี๋ยวก็หยุดนั่งพัก หยุดนั่งพัก โอ้ย ลำบาก แต่นี่คืออาชีพครับ นี่คืออาชีพ ตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว ก็จะเริ่มลุย เที่ยวแรก ดูสิ สิหอบสักแฮกวันนี้ คนเดียว อากาศร้อนครับ อากาศร้อน หลายวันที่ผ่านมานี่ อากาศเย็นครับ ฝนตก พายุเข้า หนาว ตอนเช้ามีหมอกตลอด มาถึงวันนี้นึกว่าจะมีร้อนครับ สงกรานต์เริ่มร้อนแล้วครับ ไปแล้วครับ นี่ครับ กำลังพ่นไปแล้ว นู้นแถวมันจะเป็นแถวยาว ไปนู้นนะครับ ก็พอมีกลุ่มใหม่ให้เห็นอยู่ มีได้อยู่ร่มรื่น ช่วงพักร้อนสักนิดสักหน่อย อีกวันสองวันนี่ก็ถึงสงกรานต์แล้ว นึกว่าจะไม่มีความร้อนให้เล่นสงกรานต์ซะแล้ว วันนี้ก็มาทำของเจ้าของ ที่แปลงนี่ 12 ไร่ครับ เป็นที่เช่า อันหนึ่งนี่แกจะเช่าอยู่สองแปลง แปลงหนึ่งอยู่ข้างในนู้น อยู่ทางในไกลๆ นู้นครับ ยอดไม้ไกลๆ นู้น อันนี้เป็นแปลงที่ง่ายหน่อย ติดทาง ก็เช่าเขาทำทุกปี ตอนนี้ปลูกมันได้อายุประมาณ 20 วันครับ งามครับ งอกเกือบทุกหลุม แต่ว่าหญ้าก็งาม <laughs> ก็เลยต้องรีบมาหว่านปุ๋ยเพื่อตีดิน จะได้ไถกลบหญ้า พร้อมกับไถกลบปุ๋ยนะครับ ก็ดูสภาพนึกถึงดูครับ เดินมาแต่ไกลๆ นู้น แบกก็หนัก ไกลก็ไกล ร้อนก็ร้อน แหมคนงานรับจ้าง อาชีพรับจ้างกิน อันนี้ขนาดทำงานของเจ้าของนะนี่ เพราะนั้นถ้าจ้าง โอ้ย เขาจ้างแพงไร่ละ 60 70 80 ก็อย่าว่าเขาเถอะ เถ้าแก่ทั้งหลายเอ้ย เหนื่อยแทน มาแล้วครับ ดูวิธีการหว่านปุ๋ย โดยใช้เครื่องจักร ซูมให้เห็นไกลๆ ดินก็ยังเปียกอยู่ครับ อาจจะเริ่มแข็งบ้าง แต่ปกติแล้วแถวนี้หลังสงกรานต์ก็จะมีฝนตกลงมา ก็มาลุ้นดูว่าปีนี้จะตกไหม เพราะว่ามันตกมาก่อนสงกรานต์ ตกดีจนมันงอกดีแล้วครับ หญ้าก็งอก ก็ไม่แน่ใจว่าหลังสงกรานต์ตกไหม แต่ก็ไม่เคยพลาดนะ อาจจะตกมากตกน้อย ต่างกันแค่นั้นเองนะครับ อันหนึ่ง มาแล้วครับ ราม ราโวหาร จอมโวประจำทีม ก็จะมาช่วยตีดินไถกลบ ก็กลบทั้งยาทั้งปุ๋ยไปเลยครับ ตอนนี้กำลังนับร่องมัน คืองงหาเกียร์ไม่เจออีก ได้ทีแล้วครับ คู่หูพระเอกกับผู้ร้าย เพราะฉะนั้นการตีดินครั้งนี้ก็จะได้ประโยชน์ทั้งกลบปุ๋ยกับกลบยาไปพร้อมกัน หลังจากกลบยาแล้ว มันได้ปุ๋ยยูเรีย มันก็จะรีบแตกยอดหนี หนีจากยาในรุ่นต่อไปทันที นี่เป็นวิธีการเบื้องต้น ลุงทุ่งก็เปิดช่องขึ้นมาก็พอดีทันกับฤดูกาลของเขา ก็จะได้อัปเดตให้ดูตลอดการทำงานนะครับ แถวยา ที่แปลงนี่ร่มรื่นครับ ค่อนข้างร่มรื่น ก็หญ้าขึ้นค่อนข้างปะหนาพอสมควรแหละ คือฝนมันดีครับ ปลูกมันแล้วมันก็งอกดี แต่ว่าหญ้าก็งอกดี แต่ว่ามาตีช่วงนี้ก็เหมาะอยู่ ดินมันยังเปียกชุ่มอยู่ ก็จะได้กลบหญ้าพอดี ปีที่แล้วขายมันในช่วงอายุประมาณ มันยังมีแก่เต็มที่ครับ แค่ 6 เดือนกว่าๆ มีถึง 6 เดือนครึ่งซ้ำ แต่ได้ผลผลิตสูงถึง 4 ตันครับ ได้ผลผลิตสูงมาก 4 ตันสำหรับมัน 6 เดือน แต่ว่าสงสัยจีร้อนเงิน <laughs> ก็เลยต้องรีบกู้มันไปขาย ขุดมันขายนั่นแหละครับ ภาษาโคราชก็เรียกว่ากู้มัน ไม่ได้กู้คือกู้เงินหรอก ก็มาดูกันครับว่าปีนี้เขาใช้เทคนิคอะไรถึงได้ผลผลิตขนาดนี้ มัน 6 เดือนกว่าๆ ได้ 4 ตัน ถ้าทิ้งไว้สักขวบหนึ่งสัก 10 เดือนนี่ อาจจะได้ถึง 5 ตัน 6 ตันหรือเปล่า ก็ต้องมีเทคนิคของเขา เดินหน้าละห้อยมาแล้วครับ ใครว่ามีเหนื่อย โอ้โห หัวเราะก็หัวเราะเสียงแห้งๆ เลย มันไกลเนาะ หนักก็หนัก ฮือๆๆ มาเลย ลิ้นห้อยไหมเนี่ย <laughs> แหกๆ เลย โอ้ สองนิ้วยังสู้ ยังสู้ <laughs> ก็มีเทคนิคในการลดต้นทุนครับ อันนี้ที่ 12 ไร่ ที่ใส่ปุ๋ยแค่ 3 กระสอบเท่านั้นนะ อยากรู้ต้องตามดูครับว่าเขาใช้เทคนิคยังไง มันถึงได้ใส่ปุ๋ยน้อยแค่นี้ ก็ตกก็เฉลี่ยปกติกระสอบหนึ่งเขาต้องใส่ได้ 2 ไร่ครึ่ง อันนี้ใส่ 4 ไร่เลยครับ ประหยัดมาก แต่ก็ได้ผลดีของเขา ปีที่แล้วลุงทงก็มาตามดูมาช่วยดูอยู่เรื่องการฉีด ฮอร์โมน แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ทำช่อง YouTube ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู ก็มาเริ่มทำเอาปีนี้ ก็จะได้ตามถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันว่าเขาทำยังไง ถึงประหยัดต้นทุนได้มากแต่ได้ผลดีครับ จอมโวประจำทีมงานก็กำลังมา ไถกลับมาแล้ว อันนี้กลัวปุ๋ยจะเหลือ ก็เลยหว่านเพิ่มเติมอีกว่าหว่านประหยัดแล้วครับ <laughs> มันก็ยังเหลือ ตีดินได้ไถกลบเนียนครับ กลบยาหมดเลย ก็จะเป็นร่องยาวไปนู่น โดยราม นี่ครับหว่านปุ๋ยแล้ว
ฮอร์โมนมันต้อง
ปุ๋ยก็จะ ย้ายอยู่ทั่วแปลง
อันนี้ปลูกตอนไหนครับ
เสร็จแล้วก็ตีกลบไถกลบตีดิน
เนี่ยเขามีตัวนี่มูนี่มด
นี่ครับสภาพ
แถวนี่ยังใหญ่ไปกว่าขามใช่ไหม
หลังจากตีเดี๋ยวดินแล้วเนียนคลิกเลยครับ นี่ กลบยาหมดเลย ก็จะมีตำหัวงานนิดนึงที่จะต้องเดี๋ยวก็ต้องมาเก็บเอาก็มีมาก
ใจอยากทำ
เพราะมันช่วงหัวเลี้ยวของ
ปีที่แล้ว
รถเลี้ยวเนาะ
อันนั้นไร่ต้อง
มันก็เลยว่างผ่านได้มีเต็มที่
แล้วเดี๋ยวต้อง 4 ละ400,000 กว่าเนาะ ต้นจะบวกกันเนาะ
เป็นรองเท้าเป็นแถวสวยงามไปเลย
38 ไร่30 ไร่นี่ ถนน
ได้แต่หมื่นกว่าเนาะ เราก็เปิดโอกาสเปิดอากาศให้ดินมาเนี่ยซุยดิน
อ๋อพอดีหนาดินมันแข็งเนาะฝนมันตกหลาย
ใช่ใช่ อันมีแต่ตีรุ่นน่ะติดแข็ง เดี๋ยวก็เพียลง
พอตีรุ่นครับ
พอแรงไปมีแต่เพีย อันนี้ไม่มีเพียเดี๋ยวก็เจอหนามขี้มูอีกมาฉีดฮอร์โมนเนี่ย เดี๋ยวไปแก่กว่านี้อีก
ก็คงชีหลังสง
สักอาทิตย์หนึงเนี่ยหลังสงกรานต์นี่แหละเจอแน่นั่นเนี่ยกำลังมักอยู่เนี่ย
อาทิตย์หนึ่งเลยเนาะ ครับโอ้มักไปแล้ว
มักแล้วมักแล้ว
ครับ
มักให้กินมันหอมก่อนตอนนี้กินยังตู้อยู่เลย
ครับ
เดี๋ยวติดตัว
การตีดินก็แสดงว่านอกจากประโยชน์ของการกลบปุ๋ยก็กลบยาแล้วก็ยังเปิดอากาศอีก
เปิดอากาศเลย
ให้อากาศมันถ่ายเทดินมันก็เป็นการพรวนดินนั่นแหละครับ
หายเท่ ใช่เป็นงานบนดินแหละ
นาดินมันก็จะรัดฝนตก
นั่นเลย
มาก
ตอนนี้แรงไปก็แข็งอย่างเดียวแหละ
ก็ไม่รู้ว่าฝนมันจะตกไหมเนาะหลังสงกรานต์
ใช่ใช่ครับใช่ ยังไม่รู้หรอกว่า ตกไม่ตกยังเอาทำไปรอ
ถ้ามีเตรียมการไว้ก็จะเจอปัญหาเพลี้ย
เออใช่
ช่วงแล้ง
ตามมาแน่นอนเนี่ย
ซึ่งปีที่แล้วก็เจอ
เจอ
แต่ว่าแปลงนี่มีเจอ
ใช่
เพราะว่าฉีดน้ำมันขี้หมูแล้วมันงาม มันหนีเพลี้ยได้
ใช่
จนเจ้าอื่นเขาเงึด
ก็ยังมาถามอยู่ว่า ทำยังไงเพียไม่ลง ติดกันเขาลงเนี่ยแรงติดกัน
ตอนนี้เริ่มมีคนสนใจอยากมาติดตามแล้วครับว่าเป็นยังไงมันถึงแก้ปัญหาเพลี้ยได้
ใช่
อันนี้มัน ไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่ามัน
นั่น
เหลือยอดอยู่แล้วมันก็ขึ้นมีหัวแต่มันเดินเหมือนมีเป็นมันมี
ก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายจากการจ้างแรงงานคนมาถากรุ่นมัน เพราะว่าแรงงานมันหายากครับ
ค่าแรงก็สูงทุกวันเนี่ย
ค่าแรงก็สูงมาก
เราไม่ค่อยมีใครอยากมาทำงานเลยครับ
คนรับจ้างก็น้อยลง เหลือแต่คนเฒ่า
คนเฒ่าก็หมดแรงไปเลยแล้ว ไม่ค่อยสู้แล้ว
รุ่นน้อยก็ไปอยู่ในเมืองกันหมด ก็ต้องหาวิธีเทคนิคในการที่จะมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ นี่คือวิธีการทำงานของทีมนี้ครับ ใช้รถโยงเลย รถยกสูงเลย
แต่ตอนนี้มันยังเล็กครับ ตีไวไม่ได้
ครับ
ถ้ามันใหญ่กว่านี้ทรงพุ่มเนี่ย ลุยเลย
เป็นไง ตีเหรอ
ดูสะอาดตาครับ เนียนกริบเลย ประหยัดต้นทุนได้เยอะครับ คอยเก็บตัวหัวงานนิดๆหน่อยๆธรรมดา แล้วก็ฉีดยาคุมกับเปลืองค่ายาอีกซองละ 600 กว่าบาทครับ นี่ โอ้ 12 ไร่ก็สองซองเนาะ
โอ้ สองซอง ก็ 1,000 กว่าบาทแล้ว
ใช่ เป็นค่าฉีดอีก คนฉีดอีก ไร่ละ 100 เนาะ ทั้งหมดยาคุมเนี่ยไร่ละ 100 ละ
12 ไร่ก็ 1,200
สองแล้ว ค่าน้ำมาอีก ค่ารถขนมาอีก
โอ้ อีกหลายอย่าง
ครับ จุกจิก ทีนี้นี่ก็แล้วตอนเลยผมมาตีรุ่น ใส่ปุ๋ยก็จบเลยเด้นี่
ใส่ปุ๋ยก็พร้อมเลย
เดี๋ยวเลยเด้ รอฉีดฮอร์โมนที่นี่
รอฉีดฮอร์โมน แล้วก็
เดี๋ยวจะพามาดูการฉีดฮอร์โมน
ครับ ครับ ครับ
ประมาณอาทิตย์กว่าก็ได้ฉีดแล้วเนี่ย
นี่ครับ เป็นเทคนิคของอาหนึ่ง
ครับ
ที่ใช้ในปีนี้ ปีที่แล้วไม่ได้ดูแต่เริ่มต้น
ก็เฉลี่ยกันอะไร 4 ตันเลยครับนี่ ต้นไม้เยอะนะ
ครับ
ดูเลยครับต้นไม้เนี่ย
ดูแล้วมันมีนาจะถึงเนาะ โดยสภาพต้นไม้มันหลายครับ ปกติใต้ต้นไม้จะไม่มีหัว แต่ก็นี่มีครับ
ครับ การันตีได้เลยครับ 4 ตัน ปลูกมันอ่อนด้วย
ปลูกมันอ่อนด้วย 6 เดือนกว่าๆ
ใช่
ได้ไร่ละ 4 ตัน เดี๋ยวจะพาตามดูเทคนิควิธีการของอาหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ ทีมงานทุ่งพุทรา โดยลุงทุ่งพร้อมกับทีมงาน ก็ต้องขอลากันก่อน ไว้พบกันคลิปหน้า ก็ฝากกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการถ่ายทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ